อ่ะสวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมนะครับ อันนี้เป็น Rollei สามสิบห้า นะ ตัวนี้เป็นรหัส ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า โอเค เป็น Rollei สามสิบห้า สีดำ รหัส ห้าสี่ศูนย์ ขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้นะ อืม ทีนี้ test ดูแล้ว อ่ะ ยืด ยืดเลนมาปุ๊บ ขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ กดก็ไม่ได้ สภาพหน้าเลนก็เป็นฝ้านะครับ อืม คือเวลาหมุนล็อกเลนเนี่ย ปกติมันต้องกดตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้มัน เนี่ย มันหมุนไปได้เลย แล้วก็เลนไหลมากนะครับ เห็นไหมครับ อืม ถือว่ามันลื่นนะเนี่ย เห็นไหม ก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ โดยการเปลี่ยนฟองน้ำด้านในหรือทำการล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย นี่ลูกค้าสามารถเลือกได้ เดี๋ยวผม เอ่อ ถอดไปให้ดูด้านในเนี่ย ผมจะถามลูกค้าอีกที ได้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าเกิดล้างก็อยู่ในค่าบริการอยู่แล้วนะ อืม อื่นๆ อื่นๆก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะไล่เช็คระบบต่างๆให้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมภายใน อ่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ภายในของเจ้า Rollei สามสิบห้า รหัส ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะ อืม ห้าสี่ศูนย์ อืม สาเหตุที่มันขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็คือเฟืองตัวเนี้ย มันแตกหักนะครับ อืม ซึ่งถ้าซ่อมเนี่ย มัน มันก็จะพอซ่อมได้อยู่ แต่ถ้าจะชัวร์เนี่ย ก็ควรจะเปลี่ยนอะไหล่ไปนะครับ เปลี่ยนหาตัวนี้เปลี่ยนนะ อืม ก็ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็มีอะไหล่ มีค่าอะไหล่เพิ่มเติม แต่ถ้าซ่อมก็อยู่ในค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไว้เลยนะ อ่ะ ต่อมา ภายในเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสนิมนะครับ นี่เป็นสนิมทำให้กลไกการทำงานบางส่วนเนี่ย ไม่สามารถแบบทำงานได้ อันนี้เป็นสนิม เดี๋ยวจะทำการล้างออกให้นะครับ ส่วนตัว ส่วนตัวเลนที่มันหลวมเนี่ย ก็สามารถล้าง ล้างทำความสะอาดให้ได้ ก็เดี๋ยวลองล้างทำความสะอาดดูก่อนว่ามันดีขึ้นไหม ในกรณีที่มันไม่ดีขึ้นก็มีเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไว้ แต่ถ้าเกิดล้างทำความสะอาดก็อยู่ในค่าใช้จ่ายนะครับ อืม ตัวนี้อาการหนักนะ ผมบอกเลยว่ามันมีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อาจถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนมันอาจจะค่าใช้จ่ายมันอาจจะเพิ่มนะ แล้วก็ตัวนี้ที่ต้องเปลี่ยนแน่นอนก็คือตัวเซลล์รับแสงเนี่ยฮะ มันเป็นสนิมนะครับ มันเป็นสนิมแล้วมันก็หักออกมาเลย อืม คือแกะออกมาแล้วมันก็ร่วงออกมาเลยนะ อืม เนี่ยพวก ตัวต้านทานพวกนี้ก็เป็นสนิมหมดเลยนะครับ ต้องถอดออกมานะ ต้องถอดออกมาล้าง ถ้า จำเป็นต้องเปลี่ยนก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้แจ้งไว้เลยมีน่าจะมีหนึ่ง อืม สอง สาม สามส่วนละที่อาจจะต้องเปลี่ยนนะ ส่วนอื่นๆก็ เป็นชิ้นส่วนกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้ไปทั้งหมด ส่วนของ body ตัว Viewfinder เนี่ย ผมจำเป็น คือ Viewfinder เนี่ยมีสี่ชิ้นนะครับ ชิ้นท้ายสอง ชิ้นหน้าสอง ชิ้นท้ายสามารถถอดล้างได้ตามปกติ ชิ้นหน้าจำเป็นต้อง ผมจำเป็นต้องผ่า ตัวเลนส์ออกมานะ อันนี้แจ้งไว้เลย ก็คือถ้า <coughs> มันไม่เป็นราเนี่ย ผมจะ ไม่ผ่าให้ แต่ถ้ามันเป็นราอยู่ด้านในเนี่ย ผมจะทำการผ่าและล้างให้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสนิม เดี๋ยวจะทำการล้างไปให้ ส่วนนี้มีข้อผิดปกติที่ เมื่อ น่าจะเป็นปีสองปีก่อนเจอกันบ่อยนะครับ ตรง รางไอ้ตรงที่มันเอาไว้ควบคุม ในการยืดหดเลนนะ มันสึกๆไปเนี่ย ปกติมันจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้มันเป็นรอยสึกเนี่ย ปกติมันต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นรอยสึกไป ไม่ทราบสาเหตุนะครับ สาเหตุที่เคยเจอมาก็คือ เอาไป เอาหน้าเลนในส่วนนี้ไปประกอบกับรุ่นอื่นนะครับ เท่าที่เคยเจอมานะ อืม หลังๆนี่หายไปละ ผมหาเจ้าที่ทำอยู่ อืม ในส่วนอื่นๆ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะทำการถอดพวกนี้ออกมาล้างนะครับ อืม เฟืองตัวนี้หักนะ โอเค ก็แจ้งลูกค้าไว้เพื่อทราบนะครับ ว่ามันอาจจะมีเปลี่ยนอะไหล่นะ เดี๋ยวลูกค้าดูวิดีโอนี้เสร็จปุ๊บก็ confirm การจัดการให้ให้ผมแล้วกันว่าโอเคจะไปต่อหรือจะ จะ จะไม่ทำ ก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์แล้วกันนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ จบแค่นี้ ขอบคุณครับ